สีสันเมืองไทย
นี่ไม่มีคนให้กอดกอดต้นไม้ก็ได้ <laughs> นะจะบอกให้มาเจอต้นยางใหญ่นะครับ ยี่สิบสามสิบ ต้นภายในวัดแจ้งของอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรียางนานะครับที่เขาอนุรักษ์ไว้ทำให้ให้เราเนี่ยมีความคิดเฉียบพลันทันทีขึ้นมาเลยนะครับว่าประเทศไทยยามนี้กำลังเผชิญกับสภาวะของโลกร้อนฉะนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตัวแม่เลยคือรัฐบาลเนี่ย ต้องมาร่วมกันคิดแล้วว่าทำอย่างไร เราจะมีต้นไม้ประจำตัวตนคนที่จะเกิดมาใหม่ต่อไปเนี้ยนะครับมีบัตรประชาชนและมีต้นไม้ประจำตัวตนของตนเองไม้อะไรก็ได้ถ้าเขาเหล่านั้นมีไม้ประจำต้นแล้วออกซิเจน ก็จะเปิดเกิดเพิ่มขึ้นในบ้านในเมืองของเรา คนที่เกิดมาไม่ว่ากี่ล้านคนต้นไม้มันก็จะเท่านั้นและเอาต้นไม้นี้นะฮะไปทำไมครับไปลดภาษี ไปทำอะไรที่รัฐบาลมอบของขวัญให้เขาถ้าบ้านเราทำได้อย่างนี้นะครับผมว่าสย <laughs> สุดยอดนะจะบอกให้ ไม่กอดใครอีกแล้วกอดต้นไม้แด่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 ต้นไม้ต้นใหญ่น่ากอดจังเลยแต้มแต้มแต้ม
สีสันเมืองไทย